สวัสดีครับมาพบกับ KruHman บันเทิงกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนครับ วันนี้นะครับนะเราก็อยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับนะ ไอ ดี หลักนะครับนะแล้วก็ ไอ ดี สองแล้วก็ ไอ ดี สามนะครับก็จบไปแล้วนะครับในส่วนของการนะตามล่านะครับ Ranger โคตรมืดนะครับนะในปีหกเก้านี้นะครับนะแต่นะครับเนื่องจากว่านะครับนะช่วงนี้นั้นเป็นเทศกาลของ อ่าเป็นช่วงที่โคตรมืดมานะพูดง่ายๆนะครับผมนะครับนะจึงจะพาเพื่อนๆทุกคนนั้นมารีวิวนะครับนะเจ้านี่ครับ เจ้าบราวน์นักรบช้างนะครับ บราวน์นักรบช้างนะครับนะก็ เก้าดาว Max ไปแล้วตอนนี้นะครับ ในส่วนของ ไอ ดี หลักของผมนะครับ แต่ว่าก่อนที่เรานั้นจะไปรีวิวกันนะครับนะก็รบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับนะพี่ๆน้องๆที่ยังไม่กดติดตามช่อง KruHman บันเทิงนะครับ ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนะบางคนเนี่ยดูอย่างเดียวนะครับแต่ไม่เคยกดถูกใจไม่เคยกดติดตามเลยนะครับ นะก็รบกวนนิดนึงนะกดติดตามให้ผมหน่อยเพื่อสร้างขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็สามารถกดถูกใจกันได้แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับมาพูดคุยกันได้ว่า นะพวกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนั้นใช้บราวน์นักรบช้างอยู่หรือไม่แล้วก็ใช้ในในลีกไหนนะครับนะแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อแจ้งข่าวสารนะครับเพื่อรับการ รับชมข่าวสารดีๆจากนะครับ จากคลิปจากคอนเทนต์ Line Rangers จากช่อง KruHman บันเทิงนะครับ โอเคครับก็นะครับก่อนที่เรานั้นนะครับจะไปรีวิวกันนะครับในส่วนของบราวน์นักรบช้างนะครับนะ เราก็มาดูกันก่อนครับเกียร์ที่ผมใส่ให้ก็ประมาณนี้ครับนี่โดนแน่นอนนะครับนะ หลังจากนั้นนะครับนะผมก็ได้อัพศักยภาพไป นะ สองพัน นะครับไปดูกันก่อนนะว่ามีช่วงไหนกันบ้างนะครับนะศักยภาพ สองพัน นั่นก็คือพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันและก็การเคลื่อนที่แต่ผมนั้นยังไม่ใส่ในส่วนของต้านการถอยกลับนะครับนะลูกแก้วศักยภาพหมดอยู่ด้วยตอนนี้นะครับนะ นะครับแล้วก็ <coughs> อ่านะครับผมยังทำเป็นศักยภาพ สองพันห้าร้อย ยังไม่ได้นะครับนะโอเคครับเราก็ไปดูนะครับ status กันก่อน นะครับบางนกช้างนะครับนะเก้าดาว Max ก็มีพลังโจมตีอยู่สองล้านห้าแปดนะครับโอ้เยอะนะนะครับมีพลังชีวิตอยู่ยี่สิบห้าล้านโอเค แล้วหลังจากนั้นนะครับนะความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบเก้า หนึ่งสามเก้าเนี่ยอยู่นะครับในช่วงของปกตินะต่อไปความเร็วในการเคลื่อนที่เร็วมากเลยนะครับนะหนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วผมก็ตีบวกในส่วนของศักยภาพไปด้วยอีกยี่สิบห้าก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนั่นเองระยะโจมตีก็ห้าสิบนะครับนะแล้วหลังจากนั้นนะครับนะ นี่ครับ ทักษะที่หนึ่งเพียงสี่วิเท่านั้นนั่นก็คือนะครับ damage ของเขานั่นเองครับยกเลิกภาวะอมตะอย่างต่อเนื่องสามวินาที damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระเด็นถอยหลังนะครับนะแล้วก็ นะ skill ที่สองนะครับก็เก้าวิคือ skill เพิ่มเกราะเลือด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ heal สามสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดวินะครับนี่คือ skill ที่สอง เก้าวินะ หลบ skill ก็จัดไปหนึ่งร้อยเต็มแล้วก็ต้าน skill ก็เก้าสิบบวกสามสิบ ร้อยยี่นั่นเองนะครับ cooldown Ranger นะครับนาเก้าดาว max ก็อยู่ที่สี่วินาทีนะครับเก้าดาว max นะ ลดไปนะครับ หนึ่งจุดเก้า ก็เหลือ สองจุดหนึ่ง วิครับ แร่ธาตุตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะหนักนะครับใครที่นะครับไม่มีเกียร์ที่สามารถลดแร่ได้สามจุดก็เหนื่อยครับใช้คำว่าเหนื่อยเล่นยากมากนะครับนะ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองผมก็ลดไปนะครับสามจุดใหญ่นะครับนะก็เหลือเก้าห้าสอง สามจุดใหญ่ของผมเต็มทั้งสามช่องเลยนะครับนะสามสิบ สามสิบแล้วก็ช่องนี้เป็นสิบแปดโอ้โห นะครับ ต้าน skill ก็นี่ครับก็เต็มด้วยนะครับนะโอเคนี่คือ status นะครับต่อไปความสามารถครับ barrier สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็แร่เนิร์ดแล้วก็ความสามารถเก้าดาวผมยังไม่ได้อันที่ดีที่สุดนะครับผมนะครับใช้ไปในส่วนของฟื้นพลังไปก่อนนะครับเพราะว่าขึ้นไปรอบนั้นนะฟื้นฟื้นเก้าดาวนะผมได้อันนี้ผมก็ยังไม่เคย reset เลยครับเพราะว่าอืม มันไม่แน่ไม่นอนนะมันจะได้หรือไม่ได้ผมก็บอกไม่ถูกนะครับนี่ครับสร้างร่างโคลน plus โอ้โหเดี๋ยวครับนะผมวางแผนเอาไว้ว่านะครับตอนนี้มีอยู่สองใบใช่ไหมเดี๋ยวได้รับมาในกระดานหมุนมันจะเป็นสามพอเป็นสามปุ๊บเนี่ยผมกล้าแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการ รีนะครับนะอ่าอะไรเขาเรียกว่าความสามารถเก้าดาวให้ได้ร่างโคลน plus สุดยอดแน่ๆเลยนะครับนะไปนะครับนะเราจะไปรีวิวกันนะครับในส่วนของ stage หลักกันก่อนนะครับนะผมจะพาทุกคนนะครับไปดูกันที่ stage บอสนกกันก่อนนะครับไปดูการใช้ดามทักษะของเขานะครับ อ๋อขออนุญาตลูกขออนุญาตขออนุญาตโอ้โห ใช้ทีมผิดนะครับลืมดูเมื่อกี้นะครับโอเคตัวนี้ทีมนี้นั่นเองนะครับนะมาเอากันใหม่ครับไม่เป็นไรเราจะปล่อยแค่ตัวเดียวเท่านั้นไป โอ้โห แล้วก็ เห็นไหมครับคูณสองอยู่นะตอนนี้นะอือหือดูนะดูนะอือหือ คือตัวนี้เนี่ยผม หลงไหลมันมากๆเลยเพื่อนๆนะครับตอนที่ได้รับมันมาเนี่ยผม ทุ่มเทนะเกือบสิ้นเดือนนะครับนะคือประมาณวันที่ยี่สิบประมาณนั้นเนี่ยเพิ่งจะได้รับมันมานะครับก็คือสู้ก็คือหากันเนี่ยนานมากๆกว่าจะได้รับไม่เหมือนกับ ไอ ดี สองที่ได้รับตั้งแต่วันแรกสองวันแรกนะครับตอนที่เขาเพิ่มโอกาสใหม่ๆนะครับ นี่ครับเพราะว่าผมเนี่ยเอามาแทนตัวไหนรู้ไหม เอามาแทนนะครับไอ้หลักนะเอามาแทนบราวน์มายากลนะครับเนื่องจากว่าบราวน์มายากลของผมเก้าดาว max ไปนะครับแล้วก็โดน nerf จนสุดดินเลยนะครับแล้วก็จบกันนะครับทีนี้นะมันมี cooldown cooldown skill ที่สี่วิปามายากลสามวิมันใกล้เคียงกันมันมัน stun อ่ะมันกระเด็นถอยหลังเหมือนกันนะครับสามารถมาทดแทนกันได้แต่ว่าต่างกันแค่แร่เน็ตกับตัวเนืดเท่านั้นเองนะครับ มาเรามาดูกันนะครับที่ stage หลักระดับยากกันต่อพาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับด่านที่สิบนะครับ stage หลักระดับยากด่านที่สิบไป โอเค ปล่อยแค่สามตัวก่อนนะโอเคมาดูกันครับ พอไหมโอ้พอนะครับสามตัวก็พอแล้วครับไป โอ้โห มีฮิวเลือดมีหลบด้วยมีเกราะด้วยนะครับ อ่าสามตัวพอไหมไม่พอไปสี่ ไปห้าพอแล้วครับห้าตัวพอ นะครับนี่เห็นไหมครับพอว่าคู่ต่อสู้มันกระเด็นถอยหลังนะครับนี่ครับซูมให้ดูนะมันก็จะดันไปเรื่อยๆครับนะนี่คือผลดีนะครับนี่คือข้อดีของนะบราวน์นักรบช้างนะโอเคนะครับผมขออนุญาตออกนะออกนะครับโอเคครับให้ดูเพียงแค่นี้นะครับในส่วนของเศษหลักระดับยากว่านะครับนะ มันนะครับพอกระเด็นทีหนึ่งเนี่ยนะครับนี่ครับ นี่ skill นี้นะ skill แรก มันก็ไถไปทีละเก้าทีละสองเก้าเหล่านี้ครับนะนะโอเคหลังจากนั้นนะครับไปเราจะพาเพื่อนๆไปดูกันในส่วนของ พี วี พี ครับเราจะไปต่อสู้กับ ไอ ดี สอง และ ไอ ดี สาม กันนะครับนะ ไอ ดี สอง ผมจัดทีมเอาไว้ตัวไหนบ้างไปดูกัน ชึบ นะครับ แล้วก็ทีมป้องกันครับปีนะครับนะเป็นบานรบช้างเหมือนกันนะครับแล้วก็มี ชนะทางมาด้วยครับก็คือบราวไกรทองที่ชนะทางเรานะไม่เป็นไรนะครับนะต่อให้ครับนะแพ้ชนะไม่เกี่ยวนะเรามานะครับนะรีวิวกันแบบสนุกสนานนะครับแต่ว่าในเวลาที่ ใช้งานจริงผมขออนุญาตอ่าเดี๋ยวหาว่านู่นนี่นั่นอีกไปพกตัวเดียวพอพี่มาคนเดียวนะน้องจะรุมพี่ได้อย่างไรนะครับไป ไปดูกันครับขออนุญาตคูณสองนะ อือหือโอ้โหป้องกันตัวเอง ไป ไป ขอปล่อยแบบไม่ยั้งเอาโอเคคูณสอง auto ก็แล้วกันนะครับเรามีโดนแน่นอนส่วนเขาไม่มีโดนแน่นอนแต่เขานั้นมีสองตัวนะเพื่อที่จะมาจัดการเรานะครับนะ นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะครับเราแพ้นะ ผมขออนุญาตพกพาเซลลี่ไอดอลไปอีกหนึ่งตัวและเราจะเหนือกว่านะไม่เป็นไรนะเพื่อนๆนะเรามาทดสอบกันเพื่อความสนุกสนานโอ้โหมีบอสมืดมาช่วยไม่ต้องแล้วนะครับ <laughs> นะไม่ต้องไปรอบสองแล้วมีบอสมืดของใครก็ไม่รู้มาช่วยตั้งสองตัวเนี่ยแต่ไม่แน่นะครับนะไม่แน่อาจจะแพ้ก็ได้เพราะว่าเรามีแค่สองตัวอืมเรียบร้อยบอสมืดตายหมดแล้วตอนนี้นะครับเหลืออีกตัวเดียวครับบอสมืด นะไม่รู้บอสมืดของเขาเป็นเกียร์ตึงหรือเปล่าเราโดนดันมาเรื่อยๆตอนนี้เพราะเขากระเด็นทั้งสองตัวนะครับบราวไกรทองแล้วก็นะในส่วนของบราวอ่านักรบช้างนะครับอืม โอ้โอ้โห นี่ครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูว่ามันถึกนะมันใช้งานได้ นะครับนี่ นะครับอืมดูนะครับ โอ้โห เอา เรียบร้อยครับแต่ว่าแพ้ทำไมถึงแพ้ก็เพราะว่าเขามีบราวแกทองด้วยไง <laughs> นะครับอย่าไปคิดอะไรเยอะนะครับนะโอเคประมาณนี้นะนะครับในส่วนของบราวนักรบช้างเก้าดาว Max นะครับนะ ถึงแม้ว่านะครับนะไอดีของผมไอดีหลักเนี่ยจะมีโดนแน่นอนของเขาไม่มีนะครับแต่เขาสองตัวไงโอเคเอาเดี๋ยวผมจะพาเซลลี่ไอดอลของผมไปด้วยนะครับนะซึ่งเซลลี่ไอดอลของผมเนี่ยนะไปอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับกับกับทีมไหนเอ่ย กับทีมอของ ไอ ดี สองนะครับเซลลี่ไอดอลของผมเพื่อนๆก็รู้กันอยู่นะครับนะว่านะครับมันเพิ่งได้รับอัปเกรดธาตุไปนี่ แล้วก็เล่นอยู่ในทีมด้วยตอนนี้นะครับมานะครับคอยดูนะเฮ้นะครับว่าผลจะเป็นอย่างไรอ่าขำๆนะครับสนุกสนาน ไป ปล่อยทำเชื้อให้ก่อนที่เหลือปล่อยเองนะ มา โอ้ไม่แน่นะอ่าทีมเราอาจจะแพ้ก็ได้ อืม อุ้ย อ่าทำทะลึ่งไปเพื่อนๆกับทีมไอดีสองของผมอืมชนะแล้วครับผมบอกแล้วว่าเซลลี่ไอดอลมันตึงเซลลี่ไอดอลของผมเนี่ยนะเป็นเวลร้อยหกสิบห้านะครับพรหนึ่งเรียบร้อยครับนะ เอาผมไม่กดป้องกันตัวเอาเออนะครับ เออขอแก้มือให้กับไอดีหลักนิดนึงนะครับ นะโอ้ยมันมีอาเนียด้วยนี่มันมีบอสมืดด้วยนี่มาช่วย นะมาทำไมนะครับนะผมมีแต่ซัลลี่ไอดอลก็เกินพอแล้วที่จริงอะนะนะครับนะเออนะครับโอเคครับ อ๋อลืมไปเขาโดนหยุดห้าด้วยสินะครับผมก็ ลืมคิดไปนะครับโดนหยุดห้าของซัลลี่ไอดอลนั่นเองนะครับต่อมานะครับนะเราจะไปเจอกับ ไอ ดี สามครับนะ ไปตัวเดียว อืมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปตัวเดียวแล้วไม่ไหวผมจะค่อยพาบราวยมทูตนะครับบราวยมทูต ที่เพิ่งได้รับมาเนี่ยโอเค นะครับ ไป นะครับ <coughs> นะครับขอไปครับนะ รอบแรก ไปทำเชื้อก่อนที่เหลือปล่อยตัวเองเลยนะครับ โอ้ยบราวยมของเขาก็ดาวเมกนะแล้วก็มีโดนแน่นอนด้วยนะครับธนูคริสต์มาสทะลึ่งไป อย่าทะลึ่งไปนะกับเก้าดาวแม็กอ่ะนะครับ อืม โอ้บาวร็อกมาอีกแล้วเธออืมแล้วมามั่วตลอดเลยนะครับผมจะรีวิว Ranger ก็ไม่ได้นะครับ พัดกลับ นะครับเห็นไหมครับนี่ครับนะเอ่อที่ผมชอบในส่วนของบราวยมทูตก็คือนะครับเซมมอนของเขานั้นนะนะนะครับป้องกันพายุนะ อืมนะครับ ตามที่ผมรีวิวในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอ้ย จะแพ้ชนะเนี่ย หืม ปล่อยตัวได้อยู่นะนะครับแต่ว่า ของเขาเยอะจัดเลยนะครับ เอาของเราติดอยู่ห้าแล้วตอนนี้จากไทจิเรียบร้อย นะครับผมว่าเนี่ยนะครับผมว่าถ้าแพ้ก็แพ้เพราะไทจิมันหยุดห้าเลยครับนะ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมไม่ต้องไปรอบสองแล้วนะครับนะอ่ากับ ไอ ดี สามนะครับโอเคแพ้ก็เป็นแพ้ชนะก็เป็นชนะไปนะครับอย่าไป นะอะไรเยอะนะครับนะเวลาเราเล่นเล่นเป็นทีมนะครับนะเราไม่ได้เล่นแค่หนึ่งตัวสองตัวแบบนี้นะครับนะ โอ้ไทจิสตันนะครับนะเจ้าบรานรบช้างของผมยืนนิ่ง <laughs> ยืนนิ่งเหมือนถูกตบเลยนะครับนะแต่ไม่ใช่ถูกตบหรอกครับโดนสตันนะครับนะ ผมว่ายังกันทั้งวันนะครับฝั่งนู้นก็มีฮิวฝั่งนี้ก็มีฮิวโอเคโอ้ย ไม่ใช่ทั้งวันแล้วล่ะครับตอนนี้ เราโดนใบแล้วก็โดนสตันใบสตันใบสตันใบสตันอยู่แบบนี้ครับนะเพราะว่าฝั่งนั้นก็โดนแน่นอนทั้งสองตัวเลยนะครับนะเพราะว่า <coughs> เป็นเกียร์ที่เพิ่งได้รับมาตอนคริสต์มาสนะครับ นะคอนผมก็จะได้ไทจิธนูคริสต์มาสผมอยากให้กับราวยมทูตก็ตึงๆไป นะครับ เก้าดาว Max ทั้งสองตัว โอเค ผมแพ้แน่นอนแล้วก็ผมก็ยอมแพ้นะครับนะผมดูท่าแล้วผมไม่ชนะโอเคครับก็กับ ไอ ดี สามเราแพ้ไปนะครับนะ ก็นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการต่อสู้นะอ่าตัวต่อตัวหรือว่าตัวสองสองตัวต่อสองตัวเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นะไอดีหลักนะครับนะจบ ในส่วนของลีกเพชรหนึ่งเองนะครับสัปดาห์นี้ทีนี้ไปเราจะสู้กันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปลุย พี วี พี นะครับนี่ครับทีมที่เรานั้น จะพกพามาในวันนี้นะครับนะอ่าไปดูเกียร์ก่อนไหมโอเคไป นี่ครับตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหโดนแน่นอนทุกตัวนะครับไป นะครับอย่ารอช้า แค่รอบสองรอบพอนะในส่วนของ พี วี พี นะครับแบบปกติโอเค ไป อืม อาโกเนี่ยนะผมเลยผมลองถอดแล้วเมื่อผมได้รับราวยมทูตมานะครับมันใช้ไม่ดีนะครับนะทีมผมใช้ไม่ดีร่วงเลย ผมก็เลยนะครับนะลากอาคัวกลับมาเล่นใหม่อีกรอบนะครับ นะ อย่าคิดว่าอาคัวมันไม่ช่วยอะไรนะ นะครับ อืมอืมนู่นเห็นไหมครับดันไปแล้ว ไม่ใช่ใครดันหรอกครับ นะ สองตัวนั้นที่ดันไปนั่นก็คือเอาสามนะครับก็คือยอ นรบช้างนะครับแล้วก็บาวยมนะครับบาวยมเนี่ยเวลามัน นะเสกแซมมอนเข้าไปมันก็จะได้เดินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับถ้ามันอัดตัวหน้าของเขาได้นะครับนี่คือข้อดีครับที่ผมได้บาวยมมาในรอบนี้นะครับในรอบมืดนะ โอเคไอดีนี้ไปนะครับ ตัวกันบินใช่ไหมอ่าตัวบินใช่ไหมผมก็มีตัวกันบินไม่เป็นไร นะครับ ตัวการบินของผมก็อืมอยู่ในเกรดที่ดีแหละนะครับไม่ถึงขั้นเกรดดีมาก ถ้าแพ้ก็อย่าว่าผมนะครับนะเออของเขามีเจาะมืดนะครับ เราเนี่ยมีแค่โดนแน่นอนแล้วก็อัปเกรดธาตุของเขาเจาะอัปเกรดธาตุแล้วก็โดนแน่นอนโอ้โห บอลมืดของเขาตึงจัด นะครับ ไปนะครับ แพ้ชนะไม่เกี่ยวแต่เราต้องสู้ก่อน เหมือนชีวิตจริงนะครับเพื่อนๆครับนะอ่าบางคนที่ยังเป็นเด็กอยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ก็ สนุกสนานไปนะตอนนี้นะครับเพราะว่าขอเงินพ่อแม่ใช้จ่ายนะครับแต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดนะครับนะที่เรานั้นก้าวเข้าสู่วัยทำงานนะครับนะแล้วก็ถึงขั้นมีครอบครัวเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับนะนี่คือชีวิตจริงแต่ตอนนี้เราอยู่ที่เกมก่อนอย่าไปชีวิตจริงนะครับโอเคมานะครับ อย่าลืมนะนะครับเป็นกำลังใจให้กับ ไอ ดี ของผมด้วยตอนนี้เพื่อนๆที่ยังไม่กดติดตามนะครับกดติดตามให้ผมนะครับมันไม่เหนื่อยยากลำบากหรอกครับแค่กดนะครับนะกดติดตามเออนะครับนะเวลามันเด้งขึ้นมานะครับนะก็ค่อยว่ากันแต่ตอนนี้นะครับกดติดตามก่อน โอเคครับนี่ครับ ไอ ดี หลักวันนี้นะครับเรามารีวิวนะครับเจ้านักรบช้างโอ้โหเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะไม่เล่นตัวสองตัวแต่เล่นเป็นทีมครับนะประมาณนี้ครับก็นะครับผมมาเล่นให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูแล้วว่าบราวน์นักรบช้างถึงแม้ว่าเขานั้นจะไม่ติดเมตาในส่วนของนะลีกตำนานแต่อย่าลืมดิครับนะว่าเราเนี่ยนะอยู่ในลีกไหนนะครับนะ อ่าเรายังเล่นได้ครับนะอย่าไปตามเขาเขาเนี่ยนะมีตัวเก้าดาว Max เต็มคลังมีเกียร์นะเจ็ดแปดดาวล้นคลังอย่าพูดถึงหกดาวห้าดาวเลยนะครับ เราจะไปตามเขาได้อย่างไรเขาเติมเดือนหนึ่งครึ่งแสนเดือนละแสนเราล่ะครับ บางไอดีของผมก็ไม่เติมสักบาท <laughs> นะครับ สูงสุดก็สองร้อยก็คือหนึ่งเก้าเก้าคิดดูครับพอแล้วครับเรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีอย่าไปตามเขานะครับดังนั้นโอเคนะครับประมาณนี้ในส่วนของบราวน์นักรบช้างผมสามารถใช้งานได้ดีอยู่ในส่วนของลีกเพชรหนึ่งหรือมาร์ทสามในบางสัปดาห์นะครับ ก็ขอฝากเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆครับนะก็สำหรับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ